สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับหรือว่า Media Player นะครับหรือ Hard Disk Player นั่นเองนะครับหรือ Media Tank นะครับเป็นเครื่องเล่น Network Media Tank นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งสามารถที่จะเสียบ external hard disk เนี่ยครับสีแดงๆตัวนี้เป็น external hard disk นะครับเสียบ hard disk ภายนอกนะครับผมเสียบเข้าที่ ยู เอส บี นะครับเราลงไฟล์ภาพยนตร์ใส่ external hard disk ตัวนี้ไว้แล้วมาเสียบ ยู เอส บี ได้เลยครับ นี่คือเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ยี่ห้อ Popcorn Hour นะครับ Popcorn A สองหนึ่งศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์หรือว่า Media Player ยี่ห้อ Popcorn นะครับเป็น Popcorn รุ่น A สองหนึ่งศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ปล่อยสัญญาณภาพในระบบเครื่องออกไปนะครับสูงสุดนะครับความคมชัดสูงสุดที่ Full เอช ดี นะครับหนึ่งเก้าสองศูนย์ คือคูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นั่นเองนะครับนั่นก็คือ Full เอช ดี นะครับให้ภาพสวยคมชัดทีเดียวนะครับมาพร้อมรีโมทนะครับมาดูในส่วนของช่องต่อต่างๆทางด้านหลังนะครับมาดูกันว่ามีช่องต่ออะไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของช่องต่อต่างๆทางด้านหลังก็ไล่มาจากตัวแรกเลยนะครับสามสายนะครับเขียวน้ำเงินแดงก็คือช่องต่อสัญญาณภาพ component นะครับให้สัญญาณภาพอย่างเดียวต่อมาเหลืองแดงขาวนะครับหรือเรียกกันว่า เอ วี นะครับคุณผู้ชมครับสัญญาณสีเหลืองๆช่องเหลืองๆก็คือสัญญาณวิดีโอนะครับแดงขาวเป็นสัญญาณเสียงระบบสเตอริโอสอง channel นะครับถัดมาสีส้มๆนะครับสัญญาณดิจิตอลนะครับ coaxial นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ coaxial ถอดรหัสเสียง Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง ได้ตรงนี้นะครับแล้วถัดมาก็เป็นช่องต่อ Optical นะครับถอดรหัสเสียง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง หรือ Dolby Digital เช่นกันนะครับเสียบสัญญาณสายเข้าไปสายเดียวถอดรหัสเสียง Center Surround Front คู่หน้า Subwoofer ได้เลยนะครับต่อมาก็เป็น S Video แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type B แล้วก็ ยู เอส บี Type A แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสุดท้ายก็เป็นช่องเสียบสายแลนนะครับแหมให้มาครบเลยนะครับสัญญาณครบจริงๆนะครับครบครันเลยบางรุ่นทำมาแค่ เอช ดี เอ็ม ไอ กับ Coaxial แล้วก็ ยู เอส บี เท่านั้นนะครับแต่ Popcorn ตัวนี้ให้มาครบเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมรีโมทนะครับสัญญาณภาพไม่ต้องห่วงเลยนะครับ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับคือสมัยก่อนนะครับความคมชัดในระดับ Full เอช ดี ก็ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับแต่ในปัจจุบันนี้มีของ โฟร์ เค แปด เค เข้ามานะครับตัว Full เอช ดี ก็เลยตกลงไปหน่อยนะครับแต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับผมจะเปิดเครื่องนะครับใช้รีโมทเปิดเครื่องแล้วก็ทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเปิดเครื่องแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมเปิดเครื่องแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ การเล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมอ่ะ ทดสอบอ่าใช้รีโมทดูนะครับ เรื่องไหนดีครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อน เลื่อนหานะครับ ไทยบ้านเดอะซีรีส์ อ่ะลองลองดูหนังเรื่องไทยบ้านดูก็แล้วกันนะครับ อ่ะนี่ครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โห แจ่มจริงๆครับมาแล้วครับ ภาพยนตร์เรื่องไทยบ้านนะครับ ผมทำการทดสอบเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ยี่ห้อ Popcorn นะครับ หรือว่า Popcorn HD Player นะครับ Popcorn Media Player นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ความคมชัดอาจจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าไฟล์ที่ Copy มานะครับมันมันเป็นที่ไฟล์ถ้าเป็นไฟล์ ที่ความคมชัดในระดับ Full HD มาก็ Full HD เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับทดสอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเรื่องอื่นๆนะครับหา เดี๋ยวผมจะหาเรื่องอื่นๆที่มัน คิดว่าที่มันแบบชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดู อ่า เดี๋ยวหา หาเรื่องอื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะดู ภาพยนตร์เรื่องแหยมยโสธรสองดูก็แล้วกันนะครับว่ามันจะ คมชัดไหมนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องเล่าของบักแหยมนี่
นี่ครับ นี่ครับ
ทำไม
แหยมยโสธรนะครับ
แหยมเจ้าโหเนี่ยลงมาทางใต้เนี่ย
นี่ครับแจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ
เออลงมาทางไหนเนี่ยโอ้ยบัดห้านี่คนสิเกิดก็ไม่ได้เกิด
นี่ครับถ้ามันอ่านไฟล์มันจะกระพริบแบบนี้นะครับ
เออ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เรื่องเล่าของบักแหยมนี่มีความสนุกสนานมาโดยตลอด หลังจากที่บักแหยมอยู่น้ำเจย
นี่ครับ นี่คือเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ยี่ห้อ Popcorn A สองหนึ่งศูนย์
มีลูกมีเต้าอยู่น้ำกันหลายต่อหลายคนกับสันทอง
นะครับหรือว่า Popcorn Media Player A สองหนึ่งศูนย์
โอ้ได้ฆ่ากันได้อย่างไม่อยู่น้ำกันเนี่ยพ่อ
นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชม
กันเห็นตะลูกบอกสันทอง
ต่อกับทีวีหกสิบนิ้วนะครับ
หลังจากลูกมันแยกครอบครัวไปหลายต่อหลายคนแต่ยังเหลืออยู่สองคนยังบ่ทันได้แยก
ก็สุดยอดแล้วครับคุณผู้ชมครับ
นั่นก็คืออีแม่
สำหรับเจ้าเครื่อง
พอบักแหยมเนี่ยมันมักสองคนนี่มาก
อ่า Media Player ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้า คุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตครับจาก Sisaket Channel นะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ